คักลาเด้อได้ห้ามเอเสลาเนอเชื่อเหล่าเทียนหัวหน้าใหญ่พ่อข้าเกียนได้นั่งเก่าตั้งแต่เกียนกันเวียนอ้อมอยู่ล้อเกียน ขันแม่นขันตั้งแต่เกียนก็ยังว่าพ่อใคร เจ็บหัวใจนี่ที่ฉันปัดแดงขันขั้วแค่เกียน เห็นเลี้ยวเหลียวเห็นเกียนก็ใจหายเห็นของขายอยากจับฟาดเปลี่ยนรูบาดใส่บ่ได้เบ็ดสีล้อพันเล่างอน อีกกับเยื่อสีล้อกระตกเฮียเสียหายอยากตายเด้จัก10 ปีจังสิคืนมาเว้า อ้าวว่าสิเอาให้เขาเก่งทั้งตัวเองกะปัดเนาว่าสิเอาให้เขาเมาตัวเฮงหากหอดขี้เพียขันเสียแต้มนักเทศดัง สั่งผู้เขียนก่อนนายหอดไออายหอดโยมผู้ฟังเทศจานต้องเป็ดจังมันแบ่งหน้าที่กันมาให้แต่บ่ดี คักละเนื้อบัดนี้ในใบนี้เป็นใบสาวสีขาวเป็นสีแดงฟักแฟงเป็นหมากน้ำ น้ำตำตินสีไข่กาไข่บางหอกตำทางนั่นตียากนางลงดากตั้งไม่หัวปัดทิมใส่ขี้ดิน สิ้นของโตศาสตร์ได้เป็นจังโกปัดถึกหนังกิโลชายแล้วคนกาโห ฟาดแต่โนมากกูคมเต็ดโน มากแข่งพออยากห้องว่าตึง นอง หมดกระสุนลูกโม่จะต้องงูลองดูกลัวให้เสือกลัวเก่งมัดถึกเสียสิกัดก่อน คนกะเลยบ่ทันเลคักไหลเดเหยียบขี้ไก่ตัวเสนียดจังไรบ่อาจแสงแสกได้เพราะมุนกาละเพิ่นขัง สีเศร้าดังแต่มือนี้บ่เอาอีกดอกตัวโกงขี้คันฟันกะลงคอยบัดลอยตายกัดใจสิ้น สิ้นของตัวบ่ให้ไฟล้นเนื้อกันล้นกายยันหนังดังบัดนี้ขอเสาวางเก็บเอาความเกียดแค้นขึ้นไปบ้านคันดาเมีย เศร้าเป็นหมาไลเนื้อเศร้าเป็นเสือลำแพนเศร้าเป็นแตนคุยลามจันได้หามขึ้นบ้าน อาวสานบทจังโกดหนังกิโลชายบ่ปากปากแต่ความเจ็บใจปากแต่ความชอบจำบ่เดิน ยำ อีกต่อไปแล้วละนากายุมเอ จากนั้นลุงลีลาวดีก็เตรียมเกวียนหนึ่งเล่มให้ลีลาวดีพร้อมผู้อารักขา แล้วให้กลับคืนสู่พาราณสีสืบต่อไป แล้วตนของตนเองก็ออกค้าขายไปตามภาษา ไม่มีปัญญาจะทำลายศาสนาพุทธแต่อย่างใด ก็มี ณ กาลครั้งนั้น